JSV, JSV, JSV is a wonderful world. JSV, JSV, JSV on a colorful day.
นับ1 ถึง 10กันนะคะเด็กๆเอ๊ะเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ พร้อมแล้วร้องดังๆเลยค่ะ1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7
ไป
6 7
5 6 7มีทั้ง8และ 9 10มีทั้ง8และ9
นับจ้ะ
10นับอีก
ทำมือ
ทีนับอีกที
นับ
อ้าวไปนะร้องเพลงตีกลองกันค่ะ
ตีกลอง
พร้อมกันหรือยังเอ
ตอนกินตอน่จะใส่กิน
ย เอาสองมือสองนิ้วขึ้นค่ะ
สองมือ
ทำไงคุณเล่นอะไรเนี่ย
1 2มือตีกลองตะล็อกต๊อกแต๊ก
เอาแบบ
ก็เหรอ
3 4ดูให้ดี5
ให้ครู
6ส่องกระจก7 8ยิงปืน8ดังป้องป้องป้อง9 10กินกล้วยดิบปวดท้องร้อง เอ เก่งจังเลย ค่ะเด็กๆเพื่อนๆกำลังทยอยเข้ามานะคะรอเพื่อนสักครู่นะคะ
บ้านกา
เอ๊ะเด็กๆพร้อมเรียนกันหรือยังคะพร้อมเรียนกันหรือยัง
มี บ้านแล้ว
ออกยังครับ
ถ้าพร้อมแล้ว
ดี
ยกมือขึ้นค่ะใครอยากไปเรียนแล้วยกมือขึ้นค่ะเก่งมากเลยค่ะ
อย่าเสียงดัง เสียงดัง ฟัง พูดตามคุณครูด้วยนะ
วันนี้นะคะคุณครูรุ้งจะพาเด็กๆไปเรียนรู้นะคะ
หมดแล้วนะครับ
วิชา
ไอ มี
คณิตศาสตร์นะคะ
ลูก
ดูให้นับเลขป่ะดูดิ
วันนี้นะคะเราจะไปเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ ให้เด็กๆตั้งใจเรียนนะคะ
นิสา
อ้าวมาดูสำหรับเด็กที่ส่งการบ้านนะคะคนไหนที่ยังไม่ส่งรูปมาให้
โอ้ยัง
ที่
คุณครูรุ้งนะคะ
หนูดูอ่ะ
ให้เด็กๆให้ผู้ปกครองถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะคุณครูรุ้งจะได้เอารูปลงกับเพื่อนๆนะคะ
ดูของยาย ไม่มีอยู่ เป็นที่
ค่ะสำหรับเด็กที่ส่งการบ้านมาคุณครูรุ้งก็ได้ตรวจเรียบร้อยแล้วนะคะ
แม่
แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนเราจะไปฟังนิทานกันดีไหมคะใครอยากฟังนิทานยกมือขึ้นค่ะใครอยากฟังนิทาน
แก้บอก ทานอ่ะ
อยากฟังนิทานพี่กรณ์ฟังไหม
อ้าวเราไปฟังนิทานกันนะคะเด็กๆวันนี้นะคะ
ไก่
นิทานเรื่องถ้วยฟูรักครอบครัว
อืมครับ
อ้าวไปดูนะคะ เด็กๆรักครอบครัวเหมือนถ้วยฟูไหมรักไหมคะถ้าเด็กๆรักครอบครัวเด็กๆต้องตั้งใจฟังนะคะ
ฟังไหม
ฉันรักครอบครัวของฉันในครอบครัว มีคนที่รักฉันที่สุดคือคุณพ่อคุณแม่พี่
ไข่
เพนด้า
สาว แล้วก็ใครบ้างคะน้องชายหมาปุกปุยอันนี้คือครอบครัวของถ้วยฟูนะคะ
ไม่มีแล้วครับหมดแล้วครับ ดูก่อน
เขาก็บอกว่าเขารักคุณพ่อคุณแม่มากแต่เด็กๆสามารถรักใครได้อีกคะคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคนในครอบครัวของเราเด็กๆต้องรักนะคะ
เนี่ย เรียนก่อน
เราทำกิจกรรมด้วยกันมากมายเวลาอยู่กับครอบครัวฉันรู้สึกปลอดภัยและรู้สึกเป็นที่รักเพราะทุกคนเอาใจใส่และเข้าใจฉันเห็นไหมคะถ้วยฟูเขาก็รักครอบครัวของเขามากเลยเพราะว่าครอบครัวเขา รักเขาเช่นกันนะคะ พ่อกับแม่คอยแนะนำให้ฉันทำตัวทำไงคะและเลือกสิ่งดีๆเมื่อไหร่ที่มีปัญหาพ่อกับแม่จะคอยรับฟังเสมอเห็นไหมคะเวลาเด็กๆมีปัญหาเด็กๆต้องปรึกษาใครคะคุณพ่อคุณแม่นั่นเองนะคะหรือว่าคนในครอบครัวคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็ได้นะคะ พ่อกับแม่ยังสอนเวลาฉันทำผิดทำตัวไม่ดี เวลาฉันเผลอทำตัวไม่น่ารัก ฉันก็รู้ว่าถึงอย่างไรพ่อกับแม่ยังรักฉัน
ปาทาง
เพียงแต่ท่านไม่ชอบพฤติกรรมที่ฉันทำเท่านั้นเองเห็นไหมคะเวลาเด็กๆทำผิดต้องทำยังไงต้องทำยังไงคะต้องขอโทษครับ
ยุ้ง ชอบ
ขอโทษ
ขอโทษค่ะ
ใช่ไหมพี่กร
เด็กทำผิดต้องรู้จักขอโทษนะคะ
กรขอโทษมาเอ๊ะล้วงทำไมอายเพื่อนไหมเนี่ย
พ่อกับแม่ทำให้ทุกคนในบ้านรู้สึกเอ๊ะไปดูสิคะถ้วยฟูเขาถือลูกโป่งคำว่าอะไรบ้าง พ่อกับแม่ทำให้ทุกคนในบ้านรู้สึกเป็นที่รัก ได้รับการยอมรับ เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว ได้รับความไว้วางใจมีค่าได้รับความอะไรคะได้รับความรักความมั่นใจในตัวเองความมั่นคงและความปลอดภัย เราคุยกันว่าคำเหล่านี้หมายความว่าอะไรและแสดงความรู้สึกนี้ อย่างไรนะคะให้เด็กๆใช้คำเหล่านี้อย่างไรเช่นเด็กๆบอกรักคุณพ่อคุณแม่บอกรักคนในครอบครัวได้นะคะ บางครอบครัวเป็นครอบครัวใหญ่ เอ๊ะ ครอบครัวเด็กๆใหญ่ไหมคะ มีใครอยู่บ้าง นี่เรียกว่าครอบครัวนะคะ เขาก็มีความสุขกันทุกคนนะคะ พ่อกับแม่บอกรักฉันทุกวัน และบอกว่าท่านภูมิใจในตัวฉันมาก ท่านจะกอด กอดแล้วก็กอด ทำให้ฉันรู้สึกมั่นคงและมั่นใจในตัวเอง ฉันรักครอบครัวของฉันจัง เอ๊ะเด็กๆรักครอบครัวไหมคะ ใครรักครอบครัวยกมือขึ้นค่ะ
อันไหนก่อน
ใครรักครอบครัวตัวเองยกมือขึ้นค่ะ ครอบครัวของฉันรักให้กำลังใจกันเสมอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม นี่แหละคือครอบครัว ฉันรักครอบครัวที่สุดเลย ค่ะสำหรับนิทานเรื่องนี้นะคะ ขอให้เด็กๆรักคนในครอบครัว เช่น คุณพ่อคุณแม่ มีพี่ชายน้องชาย คุณปู่คุณย่านะคะ
หืม
เด็กๆต้องรักคนในครอบครัวนะคะ
เดี๋ยวไม่ให้กินเรียนก่อน
ค่ะต่อไปนะคะ ไปเข้าสู่สาระการเรียนรู้นะคะ คุณครูรุ้งจะพาเด็กๆ ไปฝึกนับจำนวนแล้วก็บอกเป็นตัวเลขนะคะ
นี่
ให้เด็กๆนับแล้วบอกเป็นตัวเลขนะคะ เราไปดูที่ภาพแรกกันเลย
อืม
แครอทมีกี่หัวคะ
พูดดังๆลูก มีกี่หัว
เด็กๆนับเลย 1
พูดดังๆ
เท่ากับเลข 1
ยังลองก่อนลองก่อน
อีกหนึ่งรอบค่ะแครอท 1หัวเท่ากับเลข1
เท่ากับหนึ่ง กับเลขหนึ่ง
ต่อไปนะคะ แครอท2หัว เด็กๆนับพร้อมกันนะคะ
หัวเท่ากับ
1 2 เท่ากับเลข2
นับครับ สอง
เด็กๆนับพร้อมกันค่ะ แครอท2หัวเท่ากับเลข2เด็กๆนับค่ะ
แม่ว่า
1 2 เท่ากับเลข2
เท่ากับเลขสอง
เก่งมากค่ะต่อไปเลยนะคะ
เรียบ
เรามานับแครอทกันค่ะ แครอทมีเท่าไหร่ เด็กๆนับ
แครอท
พร้อมคุณครูรุ้งนะคะ
ดู
1 2 3 เท่ากับเลขอะไรคะ
เท่ากับเลข
เด็กๆนับได้ 3 เด็กๆต้องตอบเลขอะไรคะ
สาม ตอบเลขสาม
เลข 3 เก่งมากเลยค่ะ เก่งมากเลย ต่อไปแครอทมีกี่หัวนะ เด็กๆมานับกันค่ะ 1 2 3
สอง
สาม
4 เราต้องตอบเลขอะไรคะ
สี่มา
ตอบเลขสี่
เดี๋ยวให้ทำ
เก่งมากเลยค่ะ
เลขสี่
ปรบมือให้น้องวาเลนหน่อยค่ะ
ถูกแล้วดิ
เก่งมากค่ะ ต่อไป แครอทมีกี่หัวคะ เด็กๆมานับค่ะ
เลขห้า
1 2 3 4 5 เราต้องตอบเลขอะไรคะ
ตอบเลขห้า
เก่งมากเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ตอบเลข5นะคะ เก่งมากเลย
ดู
ต่อไปอ้าวมานับแครอทกันต่อเลยแครอทมีกี่หัวคะ1 2 3
มาแล้วมาแล้ว ห้า หกสามสี่
4 5 6
ห้า หก
เราต้องตอบเลขอะไรคะ
เลขหก
เก่งมากเลยค่ะ เราต้องตอบเลข6นะคะ แครอทมี6เราต้องตอบเลข6เก่งมากเลยค่ะ
อันนี้แบบ
อ้าวต่อ
นี่แบบ
ไปนะคะ มานับแครอทกันต่อเลย
นี่เป็นสายน่ะ
หนึ่งสอง
เด็กๆนับดังๆเลยนะคะ
หนึ่งสอง
1 2
หนึ่ง
3 4 5
ห้า
6 7
โดนนะ
เราต้องตอบเลขอะไรคะ
กับเลขเจ็ด
ตอบเลขเจ็ด
เก่งมากเลย ปรบมือให้ตัวเองหน่อยปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ
E F เดี๋ยวเลยอ่ะ
ต่อไปนะคะ มานับแครอทกันต่อเลย แครอทมีกี่หัวเอ่ย
เอามีนับ นับเร็ว
1
นับก่อน
2 3 4
ดูคุณครู
5 6
หก
7
แม่เบาเสียงหน่อยได้
แปด
8
ไหมอ่ะ
ต้องตอบเลขอะไรคะ
ถ้ากับเลขแปด
แปดเลขแปด
เก่งมากเลยค่ะแครอทมี8 เราต้องตอบเลข 8นะคะ
ได้ป้าไปเอามางั้นหนูต้องนับหนวดนะ งั้นหนูต้องนับหนวดนะป้าไปเอามานะ
เรานับได้8เราต้องตอบเลข 8นะคะ
สอง สาม
เก่งมากเลย
สี่ ห้า
แปด
เจ็ดแปดเก้าสิบ
ต่อไป
ห้า
มาดูที่แครอทนะคะ เด็กๆตั้งใจนับนะ
เจ็ด
เอ๊ะทำไมเยอะจังเลย
แปดเก้า
แครอทมีกี่หัวเด็กๆมานับกันค่ะ1
นับ
2
เก้า
3
สิบ
4
สี่
5
ห้า
6
หก
7
หนึ่งสอง
เจ็ด
8
แปด
สาม
9
เก้าได้เท่าไหร่ครับ
แครอทมี 9
ห้า
เก้า
หัวเด็กๆต้องตอบเลขอะไรคะ
เลขอะไรครับ
เลขเก้า
เก้า
เก่งมากเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมากเลย
แล้วก็คิดไม่ได้ใจตัวเองไง
อ้าวทำไมอันนี้แครอทเยอะจังเลยคุณครู
อ่ะ
เก้าแล้ว
ไม่รู้นะคะว่า มีกี่หัวเด็กๆมานับดังๆเลยค่ะ
กี่หัวอ่ะ
หนึ่ง
1
นับดิหนึ่ง
สอง
2
สองสาม
3
สาม
4
สี่
สี่
5
ห้า
ห้า
6
หก
หก
7
เจ็ด
เจ็ด
แปด
8
แปด
9
เก้า
10
สิบ
แครอทมีกี่หัวคะ
เลขอะไรครับ หัว
มี10นะคะเด็กๆต้องตอบเลขอะไรคะ
กี่หัว
ตอบเลข 10
ตอบเลข 10
เลข 10
เลข10มีอะไรอะไรกับอะไร
นี่ ยกขาให้
เลข 10มี
คะ
คุณครูได้ไง
1 กับ0
เก่งมากเลย ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมากๆเลย เก่งจังเลย อ้าวต่อไปนะคะ เราจะไปฝึกนับเลขแบบนิ้วมือนะคะ
ตัว
เราไปสังเกตที่นิ้วมือ
อืม
เห็นไหมคะ
อืม
เด็กๆมาสังเกตเลยค่ะ
เลขอะไรครับ
ไม่หนึ่
เด็กผู้ชายคนนี้เขาชูขึ้น
เลขไหน นี่เขาชูกี่นิ้ว
กี่นิ้วคะ เขาชู
สองนิ้ว
กี่นิ้วคะ 2 นิ้ว
สองนิ้วสองนิ้วเลขไหน
เลข2 อยู่
โอเค
นิ้ว
ตรงไหนคะเด็กๆเลข2อยู่ตรงไหนคะ
นั่งพี่ก่อนนั่งข้างล่างก่อนนั่งข้างล่าง
เลข2 อยู่ตรงไหนคะลูกเด็กๆคิดคำตอบไว้ในใจนะคะแล้วเราไปเฉลยพร้อมกัน
เหยียดขาไป
หนูดิ
เราไปดูเลข2อยู่ไหนนะคะอ้าวเลข2อยู่ตรงนี้นี่เองใครตอบถูกต้องปรบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งมากๆเลย
ถูกไหมครับ
ดูด้วย
ต่อไปอ้าวมาดูเด็กผู้หญิงคนนี้เขาชูขึ้นกี่นิ้วคะ
เขาชูกี่นิ้ว หนึ่งสองสามหมายเลขสามครับ
เขาชูขึ้นกี่นิ้วเด็กๆนับพร้อมกันค่ะ1 2 3
โอเค นับ หนึ่งสองสามเลขไหนครับ
เขาชูขึ้นกี่นิ้วคะ 3 นิ้ว3นิ้ว
เลขสาม
สามนิ้ว
เลข3อยู่ไหนเอ่ยเลข3อยู่ไหน
ชี้
ค่ะ
อ้าวเด็กๆคิดคำตอบไว้ในใจนะคะเดี๋ยวเราไปเฉลยพร้อมกันค่ะเดี๋ยวเด็กๆจะตอบถูกต้องไหมไปดูกันนะคะ
อยู่ตรงกลาง
อ้าวคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
ถูกไหม พี่กรณ์ถูกไหมครับ
เลขนี้เองเก่งมากๆเลยค่ะเก่งมากเลย เก่งมากเลยนะคะ
เนี่ย
อ้าวต่อไปมาดูเด็กผู้ชายคนนี้เขาชูขึ้นกี่นิ้วคะ
ไหน ชูกี่นิ้ว หนึ่ง หนึ่งนับ
ชูขึ้นกี่นิ้วคะ
หนึ่ง กี่นิ้วครับสี่นิ้ว
เด็กๆมานับได้ค่ะ1
นับดิ
2 3 4เขาชูขึ้น
หนึ่งสอง สี่เลขไหนครับ
4นิ้วนะคะ
เลขบน
เลข4อยู่ไหนคะเด็กๆเลข4อยู่ไหนคะคิดคำตอบไว้ในใจนะคะ
บน
คิดคำตอบไว้ในใจนะคะแล้วไปเฉลย
ใช่อยู่นี้
ครับ
พร้อมกันเลยนะคะ
นี่
ค่ะ
อ้าวคำตอบอยู่ตรงนี้นี่เองกากบาทสีส้มเด็กๆตอบถูกต้องไหมใครตอบถูกต้องยกมือให้คุณครูรุ้งดูหน่อยค่ะ
เย้
ต่อไปมาถึงเด็กผู้หญิงคนนี้เขาชูขึ้นกี่นิ้วคะเด็ก
กี่นิ้วนับดิ
ห้า
ๆขึ้นกี่นิ้วคะเด็กๆชูเหมือนเขาเลยค่ะ
อุ้ย ห้าไหนห้าไหน
เด็กชูเหมือนเขาแล้วนับค่ะ1 2 3 4 5
หนึ่ง สองสามสี่ ห้า
เราต้องตอบเลขอะไรคะ
ต้องตอบเลข
เลขไหนชี้
เก่งมากเลข5อยู่ตรงไหนเอ่ยคุณครูรุ้งไม่รู้จักเลข
ห้า พี่กรณ์เอานิ้วขึ้นมาเนี่ยแม่
ข้างล่างสุด
5 อยู่ไหน
สอนนับ นั่
เด็กๆคิดคำตอบไว้ในใจนะคะ
งเนี่ยนั่งตรงเนี้ยนั่งตรงครูเนี่ย
คิดคำ
ว่า
นั่งตรง
ตอบไว้ใน
หนูคิด
นี้มองไม่
ใจ
ตอบไว้
เห็นเดี๋ยว
แล้วไป
ในใจ
ครูมองไม่เห็น
ดูกันคำตอบที่ถูกต้องคือตัวนี้นี่เองนะคะ
เหยียดขาไปเหยียดขาไป
คำตอบที่ถูกต้องคือตัวนี้
เอา
ใครตอบถูก
ไปดู
เต่า
ต้องปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ
แม่
ปรบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งมากๆเลย ค่ะให้เด็กๆไปฝึกทบทวนการนับนิ้วมือนะคะ
ให้มันอยู่ข้างล่างสุดเลยไหมคะ
ให้เด็กๆฝึกนับตั้งแต่เลข1นิ้วมือ1นิ้วจนไปถึง5นิ้วก่อนนะคะ
ก็หมด ชำดาน
ต่อไป อ้าวมาถึงอะไรเอ่ยมาถึงการบ้านของเราแล้วเด็กๆพร้อมหรือยังคะอยากทำการบ้านหรือยัง ถ้าอยากทำการบ้านแล้วเด็กๆไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะ
ได้เลย
แบบเรียนคุณหนูเรียนรู้เลขนะคะ ขึ้นมาเลย
นี่ไงจอแย่
อ้าวขึ้นมา
หยิบขึ้นมาค่ะเด็กๆพร้อมหรือยังคะ
ในเสา
หยิบขึ้นมาให้เรียบร้อย
ก่อนแล้วไม่ใน
อืม
นะคะแล้ว
เสาต่อ
เราจะไปดูกันนะคะว่า วันนี้
ไหน
ก่อนเราบอกว่า
การบ้านจะอยู่ในหน้าไหนนะคะ
ในเสามีหนาม
อืม
อ้าวการบ้านของเราวันนี้นะ
นี่เปิดเปิด
ไม่เดี๋ยว
คะ อยู่ในหน้าที่
เปิดก่อน
เท่าไหร่คะเด็กๆเห็นไหมคะ
เดี๋ยวไม่ทันคุณครู เดี๋ยวแม่สอนนับ
ในหน้าที่16นะคะเราอยู่ในหน้าที่16 นะคะ
เดี๋ยวขาด
ตาป้า
ค่ะ
จ๋าจีเยอะ
มาดูโจทย์กันนะคะเด็กๆเอ๊ะเขาบอกว่าอะไรคะ
ขอโทษครับ
ให้เด็กๆระบายสีสิ่งที่อยู่ภายในด้วยสีเหลือง แล้วระบายสีสิ่งที่อยู่ภายนอกด้วยสีม่วง
เกดหลบ
แล้วก็ระบายสีสิ่งที่ล้อมรอบด้วยสีเขียวนะคะ
สีม่วง
ค่ะเราไปดูกันนะคะ
ดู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 
คุณครูก็จะพาเด็กๆไปทำนะคะเรามาดูกันเลยค่ะเด็กๆสิ่งที่อยู่ภายในก็คือเด็กคนนี้นะ
ดูดู
ไหน
คะ
ชี้ก่อน
ดูดู
เด็กคนนี้ให้เด็กๆระบายสีอะไรคะ
สีเหลือง
ดู
เหลืองนะคะตามลูกศรที่คุณครูรุ้งได้ชี้ไว้ก็จะเป็นสีที่เด็กๆ
อ้าวนี่
ไม่
ต้องระบายนะ
เอา
อืม
คะ
อืมอืม สีเหลืองใช่ไหม
แล้วก็ สิ่งที่อยู่ภายนอกระบายด้วยสีม่วง
เดี๋ยวก่อนทำไว้ก่อน อันไหนนอก
ใครอยู่ภายนอกคะเด็กๆก็คือผู้ชาย
อ่ะสีม่วง
หนึ่งก็เริ่มได้ไหม
คนนี้เราระบายสีม่วงนะคะ
อืม
ไม่อยู่ตรงนู้น
อืม
เด็กๆระบายตามลูกศรที่คุณครูรุ้งชี้ได้เลย
ก็ แล้วเนี่ย ดีแล้วอยู่
แล้ว
อืม
ให้เด็กๆระบายสีสิ่งที่อยู่ล้อมรอบด้วยสีเขียว
ก็แล้ว เราไปแล้ว เดี๋ยวแม่จีให้
อ้าวอะไรล้อมรอบเด็กผู้ชายคนนี้คะ
สีเขียว
เกี่ย
ก็คือโดมนี้นะคะโดมนี้เราต้องระบายสี
อ่ะ นี่นี่
เขียวนั่นเองนะคะคุณครูรุ้งได้ทำลูกศรสีไว้ให้เด็กๆแล้วนะคะ มาดูในส่วนที่สองนะ
ลงหมึก
อืมเลยแล้ว
คะ มาดูในส่วนที่สองเขาบอกว่าให้ระบายสิ่งที่อยู่ให้ระบายสี
ไปค่ะพ่อ
สิ่งที่อยู่ภายในนะคะด้วยสีเหลือง
เอาเลยเดี๋ยวเอาฟัง
เหนียว
อะไรอยู่ภายในคะเด็กๆอะไรอยู่ภายใน
ฟังก่อน นี่ดูอันนี้นกอยู่ข้างในใช่ไหม
นก คะเด็กๆต้องระบายสี
ดูดู นั่งดู
นกที่อยู่ในกรงให้เด็กๆระบายสีเหลืองนะค
นั่งดูด้วย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งพูด
ะ
นั่งดู
ส่วนกรงนก
นั่ง
นกสี
เด็กๆต้องระบาย
ดู
เหลือง
ต่อไป
สีอะไรเขาล้อมรอบอยู่ระบายด้วย
อืม เอ็ดยา
สีเขียวนะคะ
อืม
สา
ส่วนนกที่อยู่ด้านนอกให้เด็กๆระบายด้วย
ร เขียนน้ำเงิน ไม่หรอ
สีม่วงนะคะให้เด็กๆระบาย
คน
เดี๋ยว
ด้วยสี
นี้น่ารัก
ไว้ทำ
ม่วง
จังเลยคน
คุณครู
อืม
นี้น่าสงสารหรอ
รุ้งได้ทำสีไว้ให้แล้วนะคะ
อืม
มาถึงในส่วนที่3นะคะ เรามาดูกัน
นี่นะ
อืม
อะไรอยู่ภายในกรงคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่อันนี้สีเขียว
อะไรเอ่ย เด็กๆตอบคุณครูด้วยค่ะ
อะไรอยู่ในกรง ยีราฟอะไรยีราฟสีอะไร
ยีราฟอยู่ภายในเราต้องระบายสีอะไรคะ
สีอะไรครับ
สีเหลือง
สีเหลือง
เก่งมากระบายสีเหลืองนะคะ เด็กๆระบายยีราฟด้วยสีเหลืองนะคะ
นี่ สีเขียว
สีเหลือง
นี้สีเหลือง
อ้าวแล้วอะไรที่อยู่ภายนอกคะ
นี้สีเหลือง
อะไรที่อยู่ภายนอก
อะไรอยู่ภายนอกกวาง
กวางใช่ไหมคะ
อะไร
กวางเราระบายสีอะไรคะเด็ก
เอ้ยกวางระบายสีม่วง
ๆม่วงนะคะ กวางระบายสีม่วง
ม่วง
แล้วก็กรงที่ล้อมยีราฟอยู่เราระบายสีอะไรคะ
อยู่ลูกบอลเล่น
สีอะไรคะ
สีเขียว
สีเขียวนั่นเองนะคะ
เขียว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 
ให้เด็กๆสังเกตลูกศรที่คุณครูรุ้งได้ชี้ไว้นะคะ
เขียว
ก็คือ
สีเหลืองไว้ไหนแล้วอ่ะ
เด็กๆต้องระบายสี
อยากไม่หนูอยากไม่เห็น
ตามนี้นะคะ
หนูอยากไม่เห็น
ระบายสีตามที่
ตัวเอง
กำหนดนะคะ เด็กๆจะระบายตามจินตนาการไม่ได้นะคะ ให้เด็กๆระบายสีสิ่งที่อยู่ภายในด้วยสีเหลือง
อืม
สิ่งที่อยู่ภายนอกด้วยสีม่วงนะคะ
อืม อืมอืมอืม
แล้วสิ่งที่อยู่ล้อมรอบด้วยสี
อืม เกต
เขียวนะคะ ให้เด็กๆดูนะคะ แล้วก็ระบายสีตามได้เลยนะคะ ค่ะเด็กๆไปทำการบ้านกันนะคะ
บ้านกันนะ
อืมเดี๋ยวเกตหลบ
ให้เด็กๆไปเริ่มทำการบ้านกันนะคะ การบ้านของเราก็อยู่ในหน้าที่ 16 นะคะเด็กๆมีอยู่หน้าเดียว
หน้าที่เท่าไหร่นะ 16 มี
เขียว
นะคะ
1กับ
คืออยู่ในหน้านี้นะคะ
6
เขียว
เป็นหนังสือเรียนแบบเรียนนะคะ
ระบายสีเขียว ภาคเลย
คุณหนู
นี่
เรียนรู้เลขนั่นเองนะคะ
ได้สีเขียว
เดี๋ยวเลอะเดี๋ยวเลอะ
ไปให้ทั่ว
เดี๋ยวอยู่ไหน
อย่าให้ไม่ใช่
ให้เด็กๆเริ่มระบายได้เลยนะ
อ่ะระบายดิ
หนู
คะ
ระบายดิระบายอ่ะ
เนี่ย
ระบายไป
ค่ะสำหรับเด็กๆที่
นี่ไง
อืม
ทำการบ้านเสร็จแล้วนะคะ วิธีส่งการบ้านนะคะ
เดี๋ยวรอคุณครูก่อน
ให้เด็กๆส่งมาที่คุณครูได้เลยนะคะ
เก็บมานั่งตรงนี้
เพื่อที่คุณครูนะคะ
ไปให้ทั่วฝั่งทั่ว
จะได้ตรวจความถูกต้องนะคะ
เดี๋ยวอย่าโดน
แล้วก็
เออนั่ง
อันนี้ใคร
ประเมินพัฒนาการการเรียนรู้ให้กับเด็กๆนะคะ
ดี
สำหรับเด็กๆที่ยังไม่ส่งรูปมาให้คุณครูรุ้งนะคะ ก็ส่งมาที่ไลน์ได้เลย เพื่อที่คุณครูจะได้เอามาใส่กับเพื่อนๆนะคะ
ม่วง แล้วพอหยิบให้ แล้วพอหยิบให้
ค่ะเด็กๆสำหรับการเรียนรู้ของเราวันนี้
ๆอ่ะ
ด้วย
ก็ได้จบลงแล้ว ก่อนจากกันคุณครูก็
ขอขึ้นไม่ได้คุณครูเห็น
ให้เด็กๆไปฝึกทบทวนการนับนิ้วตั้งแต่ 1 ถึง 5 นะคะ ให้เด็กๆฝึกนับนิ้วมือนะคะ แล้วก็ฝึกนับจำนวน
ทำไม ทำไม
ค่ะก่อนจากกันวันนี้นะคะ คุณครูลุงก็
หนึ่ง
มีความห่วงใยนะคะ จะมาฝากถึงเด็กๆเช่นเคยนะคะ
สอง
ให้เด็กๆ
ครู
ก่อนออกจากบ้านให้สวมใส่แมสให้
รู้
นั่งดีๆนั่งตรง
เรียบร้อยนะคะ แล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ด้วยนะคะ
ก่อน
ค่ะก่อนจากกันวันนี้ให้เด็กๆวางดินสอลงก่อนค่ะเดี๋ยวเราจะมาแคปหน้าจอด้วยรูปสวยๆนะคะ
ยิ้มหวาน อืม
วันนี้เด็กๆอยากทำท่าอะไรให้เด็กๆ
นั่งลงดูหน้ากันนั่งลง
ท่าไหน
ทำได้ตามจินตนาการเลยค่ะคุณครูรุ้งจะนับ1
ทำท่าไหน ท่าไหน
ถึง 3นะคะแล้วให้เด็กๆยิ้มหวานแล้วก็โพสรูปหล่อๆเลยนะคะ
ดูเด็กสองนิ้ว อืม
พร้อมหรือยังคะ
อ้าว
ยิ้ม
1
ยิ้มยิ้ม
2
สองอ่ะยิ้ม
ยิ้มกับลุง
3 ยิ้มหวานค่ะ
โอ้โห
เก่งมากค่ะขอบคุณค่ะเด็กๆแล้วพบกับคุณครูรุ้งใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่เพื่อนด้วย สวัสดีครับ อ่ะ อ่ะ
สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่เพื่อน
เนี่ยบ๊ายบายเพื่อนด้วยบ๊ายบายเพื่อนด้วยโอเค บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะเด็กๆก็ได้ส่งงานคุณครูรุ้งมาแล้วนะคะ เป็นกระปุกออมสินนะคะที่เด็กๆได้ประดิษฐ์เองนะคะจำของตัวเองได้ไหมคะเด็กๆจากนั้นก็เป็นอะไรคะ โมบายเต่านะคะที่เด็กๆได้ทำนะคะคุณครูรุ้งก็ได้ตรวจเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ สวยไหมคะเด็กๆโมบายเต่าแล้วก็ออมสินของเด็กๆนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ คุณครูรุ้งได้ตรวจงานให้เด็กๆทุกคนแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็น ใบงานที่เด็กๆทำนะคะคุณครูรุ้งก็ได้ตรวจเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะคุณครูรุ้งก็ได้ตรวจให้เรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะปรบมือดังๆเลยค่ะทั้งเก่งและก็ทำสวยงามด้วยนะคะเก่งมากๆเลยค่ะ
JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.